โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ มาต่อกันกับหอคอยเกียรติยศ 3 ชั้นสุดท้ายนะครับ 13 14 15 ก็ลงเลยละกัน รอบที่แล้วเราผ่านโดยใช้ทีมนี้ใช่ไหม เราจะเปลี่ยนตัวไหม เพราะว่าเวลามาคู่กับลาเดสแล้วมันใช้ skill ประสาน มันจะโดน stun หมู่เว้ย เอาไงดีวะ จะเอาริวไป stun มันดีไหม แต่อยากปีโนเอลให้แบบจบๆไปเลยอ่ะ ขอเอาพี่มาใส่ไปแล้วกัน ใส่ไปเพราะว่าอยากลองเอาไป stun แต่จะได้ออก skill ก่อนหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ก่อนอื่นเลยต้อง stun โนเอลก่อน ไม่อยากให้มัน ออกดาบก damage อะไรทั้งนั้น <coughs> เสียงเช้าๆนี่มันไม่ค่อยจะมีจริงเว้ย ไปเลย stun ไปได้หนึ่ง เติมโล่ จริงๆก็รำคาญในพวกเติมโล่เนี่ย เราจะเติมโล่ดีวะ แต่พวกเนี้ย stun เราแน่นอน อยู่ที่ว่าเราจะโดนกี่คน โดนใบด้วยอีกหนึ่ง โอเค ถ้าเราใช้ skill ประสานมันจะตันปะวะ ลองดิ ไม่ตัน <laughs> ไม่ตัน นี่ไง กูโดนสองเลยไง แต่จักรพรรดิไม่โดน นะจ๊ะเอ้ย โอเค ขอแค่จักรพรรดิไม่โดนก็โอเคละนะครับ โดน เสก แต่จริงๆผ่านแล้วแหละ ผ่านแล้วแหละ ไปเลย บ๋อง โอ้ย ลืมไปว่ายามิก็เป็น attacker นี่หว่า เหลือจะเชื่อ <laughs> ลืมเลยเนี่ย โนเอลแม่งโดนสาดไปเกือบตาย จักรพรรดิด้วยหมดแล้วกัน เฮ้ย โดนโยยุอยู่เหรอ เสียหมูพอดี ไปเลย อันติมา ไม่ตายหรอก เห็นปะ แม่งถึก เรียบร้อย ต่อไปชั้น 14 ได้อะไรเนี่ย
私はもう弱くない。
ชั้น14 โอ้โห มิโมอยู่แล้ว เอาริวมาใส่ ก็แค่หวังว่าให้มัน ตันหมู่ แค่นั้นเอง ไปเลย โอ้โห ลาเดสโดนคนเดียวเมื่อกี้นี้ ฉันยังไม่ใช้ อุ้ย โอเค มันต้องเลือก2 1ใน2ไม่ใช่2โอเค เลือกยามิ โนเอลก็สิ้นไปนะ สวยเลย ให้มา stun แม่ง stun ตัวเดียว เหลืออะไร เหลือจะเชื่อ เฮ้ย มันยังไม่เติมโล่ใช่ไหมเนี่ย แล้ว stun มันต่อเลย จัดไป เช้าเช้านี่เสียงไม่ค่อยออกนะ พูดเสียงไม่ค่อยออก โอเค เสกต่อไม่ติด ตายไม่ตาย ตายได้ยังล่ะไม่ตาย ตายได้ยังโอเคไปต้นไม้ เดี๋ยวมันเติมโล่ไง เสียเวลาอีก อุ้ย <laughs> อย่าเป็น attacker นะครับ แต่แล้วไงตาย ให้ลาเดนี่มัน ไม่ยอมตายเนาะ ไม่ยอมตายเนาะ มิโมน้องคิดว่าคนที่ไม่ผ่านก็น่าจะเป็นคนที่เขาไม่มีตัวลาเดสวิลเลียมวะ attacker แม่งสองอยู่แล้วริวไม่ต้องแล้วมั้งตอนนี้ตัวที่จะเอาไปเป็น ตัวนี้แทนเนาะ
誰だ、
ไป
俺の道にいる。
เราก็ยัง ยึดวิลเลียมไว้เป็นหลักเหมือนเดิมแก๊งพาคุม ยกเว้นโนเอลคนเดียวเปลือย สวน ต้องอย่างนี้ดิวะ เราจะ เหมือนเดิมเนาะ ตามโนเอลไว้กัน แต่ลาเดสมันก็ เติมโล่ได้วะ ต่อไปมันเติมโล่เนี่ยโล่ลาเดสกับโล่โนเอล โนเอลนี่คือทำ damage ได้ด้วยงั้นโนเอลแล้วกัน ไม่ stun สวยละ โอเคไม่ตีแล้วรอโล่หมด อุ้ย อุ้ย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  สวนนี่ไงสวน ulti มา บักเขาให้ อุ้ยแสบปี๊ด ไม่กล้ากด ulti เลยว่ะเสกมันก่อนแล้วกันเสกใครดีวะเสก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 ไม่ติดด้วย อย่าบอกว่าด่านนี้มันไม่ติดอะไรเลยอะ โนเอลอย่าเพิ่งตายนะซัดเลยแล้วกันไม่รอละ ไม่รอแล้วเดี๋ยวตายโอ้โหไม่เข้าเห็นไหมอยากจะปลดลอกก่อนอะ เฮ้ยโนเอลกูสวนเป็นไหมเนี่ย ตายซะ อุ๊ย เสกเป็นต้นไม้ ไปก่อนเลย attacker ulti ไปเลยแล้วกันโนเอลไม่อยู่แล้วสบายใจ บึ้ม ไม่ตาย มันจะฟาดใครเอาใคร bye bye น้อง นี่ไง bye bye <laughs> กูทำอะไรวะเนี่ย เนวตายเลย โนเอลตายเลยนี่ไง ลาก่อนไม่ตายหรอกมันเป็นตัวแท้งไง นั่นไง <laughs> เลือดแทบไม่ลด จักรพรรดิ งั้นก็ตายไปเลยแล้วกัน อย่างหนังจีน ลาก่อนครับผม ชั้นที่15ถึงจะทุลักทุเลไปบ้างมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่โอ้ เพิ่งเห็นว่ามันใส่ หน้า skill แบบนี้ก็คือมันไม่โดนสถานะใช่ไหมอันเนี้ยนี่ไงปิดกั้นสถานะผิดปกติ1 turn เมื่อเริ่มต้น wave อ๋อ มันใส่อย่างนี้นี่เองก็ว่ามันไม่โดน stun วะปกติผมไม่ค่อยอ่านเนี่ยไม่ค่อยสนใจนะครับ อ๋อดาบมันใส่อย่างนี้มาโอเคงั้นก็สำหรับชั้นที่1ถึง15ก็จบไปแล้วนะครับผมไม่ได้ทำคลิปแค่ชั้นที่4 5 6 <laughs> นะครับขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับมันไม่ยากเท่าไหร่นะครับบ๊ายบาย